สวัสดีครับผม che che มา ได้เวลาเชิญ มา duel คิดว่าจะเชิญซีโน่นะ <laughs> เบนเน็ตนี่โคตรซวยเลยวะ เบนเน็ตนี่โคตรซวยเพราะว่าผมชวนที่หลัง ทั้งในเนื้อเรื่อง และชีวิตจริง
早速始めよう。
มาเลยซีโน่เลเวล7แล้ว ซีโน่ก็เป็นตัวสายฟ้าตัวหนึ่งที่ผมอยาก ลองปั้นลองจัด deck เล่นอยู่นะ ผมได้ไปเรียนรู้พวกการ์ดพวกอะไรมาเยอะรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเล่นมาตั้งนานเนี่ยใช้ดาบใช้ artifact ใช้อะไรนี่แม่ง เปลืองลูกเต๋าชิบเป๋งเลย เอามาเล่นจริงๆไม่ค่อยได้เรื่อง <laughs> เล่นไปตอนแรกๆนี่เสียไปเยอะอยู่ มาได้จะ ใช้อะไรก่อนเด เรามีไปมอนมีเปลี่ยนลูกเต๋า งั้นคิดว่า มากูเกนกี่ไปก่อน ที่เอามากูเกนกี่มาก่อนก็เพราะว่า มีไปมอนเปลี่ยนลูกเต๋านะ เผื่อจะได้ใช้ น้ำแข็งบ้างลมบ้างก็ว่าไป
在家を立つ。
เราเรียกลูกน้องได้เลย ครบ2ตัว ใช้ไปมอนแน่ๆ ต้องใช้น้ำแข็งก่อน เก็บน้ำแข็งไว้ ปล่อยลูกน้องน้ำแข็งไว้ก่อน ให้ยะใส่อาวุธ Skyward Spine โจมตีปกติแรงขึ้น ซีโน่น่าเอาไปเล่นสายฟ้า 2น่าจะสนุกอยู่นะ
無意味な抵抗を。
แรมมั้ง ส่วนทีมที่ผมเล่นก็ แช่แข็งป่วนๆไปวันๆนะไม่มีอะไร <laughs> สเวอร์น้ำแข็งแล้วก็ เสียหายน้ำบ้างอะไรบ้างก็ จัดไป เปลี่ยนเป็นมอน่ารอไว้ก่อนแล้วกัน
これが運命です。
จบ turn แน่อยู่แล้ว เราก็จบ turn สเวอร์น้ำแข็งไป เดี๋ยวจะใช้โมนา สร้างก่อป้องกันมาหนึ่งแล้วก็ สร้างสิ่งอัญเชิญหนึ่ง ทำเสียหายน้ำไป เราคงไม่ใช้ลมแล้วแหละ ต้องการลูกเต๋าน้ำล้วนๆ3โอเค อาหารอะไรเอ่ย โจมตีปกติครั้งต่อไปใช้ธาตุไร้สีน้อยลงโอเค
運命、水面に。
移るのです。
ไม่รู้เราจะได้ใช้การ์ดไพมอนเมื่อไหร่เหมือนกันนะ หลังๆวันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยอยากจะใช้การ์ดลูกเต๋าเยอะๆเลยอะ เพราะว่ามันเปลืองอะนะ คราวนี้เราก็สเวอร์ได้ แต่คิดว่าลูกเต๋าเราไม่พอ งั้นเสกลูกน้องนี้ไปเฉยๆก็พอมั้ง โอ้แต่เลเซอร์มันจะใช้ ulti ได้แล้วเหรอ บ้าน่ะเต็มไวจังวะ เราเปลี่ยนเป็น บอสน้ำดีกว่ามั้ง แต่เรียกลูกน้องก่อน จั่วการ์ดด้วย เราคงทำอะไรไม่ได้ละ ลูกเต๋าน้ำมาหนึ่งโอเค จั่วไป ทิมมี่ นี่ผมต้องหันมาใช้ทิมมี่อะคิดดู ผมขี้เกียจเปลืองลูกเต๋าขนาดไหน
逃がさぬ。
<laughs> ต่อไปก็จบ turn ผมเอาโมนามาเพราะว่า มันมี passive ดีอะนะ skill ติดตัว ทำให้ตอนที่เราเข้าคิวโมนาแล้วเปลี่ยนตัวเป็นเปลี่ยนตัวด่วน ของดีเลยแหละ แข็งไปสเวอร์ไม่โดนแต่ช่างมันเถิด ยังไงแล้วก็ติดน้ำให้อีกอยู่ดี เลเซอร์ตายแน่ turn หน้า อาจจะหันมาใช้มากุเกนกิเรียกลมมา แล้วก็ติดแข็งไว้ให้หมด ขอเป็น โอเค3ลูกเต๋าเนี่ยไงก็ได้ อย่างอื่นก็ว่ามา เราจะเปลี่ยนตัวด่วนไปก่อน เป็นมากุเกนกิ ใช้ลูกเต๋าพืชไป แล้วก็สเวอร์ อีกฝั่งต้องจบ turn โดยปริยายแช่แข็ง
帰りたい。
<laughs> ของดี
悪くない判断だ。
จะตายกันหมดแล้วด้วย ใช้การ์ดบนมือได้อย่างเดียว อันนี้ติดแข็งอยู่เนี่ย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามต้องจบ turn แน่นอน เราจะตีธรรมดา ด้วยมากุเกนกิเลยดีไหม แต่เราไม่มีลูกเต๋าลมว่ะ ไปมอนไป จะว่าไปแล้ว เราสามารถใช้ตีธรรมดากับ ฮิลได้นะ โอเค โบ๊ะเข้าไป ชิงฉิวตายแน่นอน ฮิวไป เอาเฮ้ย กดไปสิครับ จะใช้ลูกเต๋าออกเลยดีไหม ใช้ไปเถอะ เทิร์นหน้ายังไงก็เผด็จศึกแล้วซีโน่ตายนี่อี
<laughs>
สเวอร์น้ำไป
しまった。
นายใช้ ulti ไม่ทันแล้วแหละซีโน่
威勢がいいな。
สังเกตว่าการ์ดผมนี่แบบ ใช้ลูกเต๋าน้อยมากนะ <laughs> ผมไป PVP กับคนแล้วเจอปัญหาแบบโอ้โหให้ตายเถิด นี่เราต้อง set up แล้วโดนเขาตีฟรีๆไปไม่รู้กี่ turn แล้วเราก็แพ้รัวๆเพราะว่าเราบริหารลูกเต๋าไม่ดี มาถึงตอนนี้ก็รู้เรื่องละเล่นเป็นระดับหนึ่ง
無意味な抵抗。
skill ธาตุโหแรง5ซีโน่มันดีอย่างมันยืนนอก field แล้วมันชาร์จ ไอแปลงร่างมันได้อะโคตรดีเลย ตายซะ เย้
滅亡と新生、これも循環。
GG อย่างรวดเร็ว <laughs> เนี่ยผมแบบไม่ได้ลีลา set up นู่นนี่นั่นเหมือนคลิปก่อนๆอะโอเคอยู่นะผมเล่นโอเคอยู่ ซีโน่มาแล้วเดี๋ยวจะไปจัดทีมสายฟ้า2ดูแล้วกันแล้วก็มาเล่น
俺としたことが
สู้กับเบนเน็ตดู
こんなミスを。
มีระดับ hard อีกซีโน่ไม่ต้องเสียดาย นายยังไม่ได้เอาจริงหรอกขอโทษ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าก็เบนเน็ตแน่ๆแล้วก็หลังคลิปเบนเน็ตก็จะเป็นไล่สู้ hard แต่ละคนเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะ hard ขนาดไหนแต่ผมก็ มีฝีมือเล่นประมาณนึงละโอเคเรียนรู้การ์ดเรียนรู้ นู่นนี่นั่นความจำเป็นการใช้ลูกเต๋า blah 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 โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย